ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการในสนามครับตอนนี้นักเตะก็ทักทายกันก่อนนะครับครู
เปิดโดยซ้ายของประกิตตักโด่งมาเอเดสันได้ขึ้นโอ้โห
โอ้โห
ว้าพูดยังไม่ทันขาดคำเอเดสันมาเลยครับแต่ตัวขยับพานุพงศ์อ้อมหลังไปให้ดูบอลของชลบุรีเปิดเปิดมาพักอกแล้วยิงขวาครับว่าบอลแป๊กๆครับพักแล้วยิงของประกิตดีพร้อม
อือหือ โอ้ไอ
หาช่องใหม่ด้านหน้ามีตัวขยับเอเดสันเปิดทะลุจากลายมาแล้วได้ดิกหนึ่งโอ้ไม่ได้ครับ โอ้หลุดเสาครับโอ้ไปได้ใส่สกอร์หนึ่งครับชลบุรี โอ้หลุดเหลือเชื่อครับ ว่า
ครับตัวที่วิ่งมาเนี่ยมีทางด้านของอภิเชษนะครับยืนห้อยอยู่ครับ บอลจากครึ่งสนามมาเลย โอ้โหตายแล้วครับ โอ้โห
อยู่ ชลทิศเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆชลทิศได้เปิดบอลซ้ายบอลโรดิโก้ไม่ได้โอ้โห ใส่คนเดียวแต่ว่าประสิทธิ์ได้ขยับขึ้นมาดูสุริยาสุริยาได้เปิดเลือกจาตุลงค์พิมพ์คูณโอ้โห
โอ้โห
หลุดกรอบครับไม่ได้ครับบีซี ประกิต ดึงเข้าซ้ายประกิตดีพร้อมประกิตได้ยิงแล้วครับมาชกทิ้งออกมาตรงนี้ประสิทธิ์ยังตามคว้าได้ครับ
ก็จัง
ดูกรกฎจะเปิดบอลโด่งวางมาได้ขึ้นโอ้โหโหนเกินไปครับแอเดสันดอสซานโตส
ครึ่งแรกก็ได้กดไปทีนึงนะครับลูก
บอมตั้งแล้วตักบอลโด่งบอมอีกรอบแปะตรงนี้ของณรงค์ให้กับโรดิโก้เข้าซ้ายซ้ายแล้วซัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหซ้ายขอวัดทุระยะจริงๆ
เตะมุมอีกรอบของชลบุรีครับ วางเสาแรกได้เจ้าได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีธงครับเกมเดินต่อเกมเดินต่อครับ
อืม ก็ ถ้าจากมุมที่เห็น แหม อ่ะอีกสักทีครับมุมนี้ไม่ชัดอะครับ
คือถ้า ดูฟรีคิกบอมใส่อีกรอบของชลบุรี ยิงซ้ายเอาจนได้ครับณรงค์จันทร์เสวกครับโอ้โห ออกซัดมาครึ่งหลังโจมตีด้วยลูกกลางอากาศและเอาจนได้ครับชลบุรี
นี่เอากันเน่งๆแล้วครับ มีทางด้านของโรดิโก้นะครับที่เข้าไปกดดันถึงตัวผู้รักษาประตูครับ หลุดออกมาตรงนี้ก็ซ้ายเน่งๆเลย ประตูโล่งๆนะครับไม่เหลือครับ
ให้ที่สุริยาสิงห์มุ้ยได้ลุยขึ้นมาฝากเข้าในคืนตามทางสุริยาตบเข้าในได้แปะโอ้โห เจนรบสำเภาบอลแม่นหรือเปล่าครับโรดิโก้เดี๋ยวผู้สินเป่าจบไปแล้วครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะ บี ซี เทโรศาสนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ถือว่าเป็นประตูชัยของทางด้านณรงค์จันทร์เสวตนาทีที่ห้าสิบหกนะครับประตูเดียวครับทำให้พวกเขาเก็บสามคะแนนหยุด ผลงานที่ไม่ค่อยจะสวยนักนะครับในการที่ไม่ชนะใครมาสี่เกมครับ
ครับวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ คุณพันสิทธิ์และผมธีรยุทธ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ